ดีครับนักเรียนวันนี้ครูก็ มีเนื้อหาของ เคมีไฟฟ้าในเรื่องของปฏิกิริยารีดอกซ์มาฝากกันนะ ทีนี้ ในปฏิกิริยารีดอกซ์เนี่ย สังเกตง่ายๆก็คือ จะเป็นปฏิกิริยาที่มีการให้แล้วก็มีการรับอิเล็กตรอนถามว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราพบเจอปฏิกิริยารีดอกซ์บ้างไหม มีมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็น ปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นในเซลล์ไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะหรือว่าในกระบวนการหายใจของมนุษย์หรือการย่อยอาหาร นะการเกิดสนิมแล้วก็การสึกกร่อนของโลหะก็ตามนะพวกนี้นะก็เป็นปฏิกิริยาที่มีการให้และรับอิเล็กตรอนเกิดขึ้นโดยทั้งสิ้นนะทีนี้ในเนื้อหาหลักสูตรของ พวกเราเนี่ยมันก็จะมี การทดลองที่แสดงถึงปฏิกิริยารีดอกซ์นะ หลักการง่ายๆก็คือก็จะมีนะโลหะอยู่แท่งหนึ่งนะในที่นี้ให้เป็นโลหะ A เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไปจุ่มในสารละลายนะในบีกเกอร์นะสารละลายเนี่ยก็จะมีลักษณะก็คือ นะมีไอออนของโลหะอยู่ในที่นี้ให้เป็นไอออนของโลหะเนี่ยก็ให้เป็น B บวกก็แล้วกันนะเสร็จแล้วเนี่ย เมื่อเราเอาโลหะไปจุ่มเสร็จนะ ทิ้งเอาไว้สักพักเราก็จะพบว่า แท่งโลหะ A ตัวนี้ก็จะเกิดการสึกกร่อน เสร็จแล้วเนี่ยนะก็จะมี นะมีสารสีอะไรในรูปนี้ก็จะเป็นสีเหลืองใช่ไหมมาก็จะมาเกาะอยู่ที่แท่งโลหะ A นะลักษณะแบบนี้แสดงว่ามีการให้แล้วก็มีการรับอิเล็กตรอนเกิดขึ้นเราเรียกปฏิกิริยาลักษณะนี้ว่าเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์นะ ทีนี้การที่มันจะเกิดปฏิกิริยารีดอกซ์ลักษณะนี้ได้นะมันมีข้อสังเกตก็คือนะ ไอออนบวกซึ่งนะอยู่ใน สารละลายก็คือเป็นไอออนของโลหะ B เนี่ยในที่นี้ก็คือ B บวกเนี่ยมันจะต้องรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่านะ ไอออนบวกซึ่งเป็นของโลหะ A ก็คือ A บวก โอเคป่ะทำไมเราจะต้องเอาไอออนบวกมารับอิเล็กตรอนเพราะว่าเอาบวกมา รับอิเล็กตรอนซึ่งเป็นลบมันก็จะกลายเป็นกลางแบบนี้ดังนั้นเนี่ย ถ้าปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นได้นะเกิดขึ้นได้จากการเอาแท่งโลหะ A เนี่ยนะไปจุ่มใน สารละลายที่มีไอออนของโลหะ B อยู่นะไอออนของโลหะ B เนี่ยก็จะทำไปรับอิเล็กตรอนแล้วกลายเป็นโลหะ B เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะไปเกาะอยู่ที่แท่งของโลหะ A ดังรูปนี้นะในรูปนี้ก็คือแท่งโลหะ A เนี่ยก็จะมีสีเหลืองๆมาเกาะอยู่มากมายเห็นไหมก็เกิดจากการที่ไอออนของโลหะ B ตรงเนี้ยไปรับอิเล็กตรอนนั่นเอง เสร็จแล้วเนี่ยนี่คือปฏิกิริยาแรก ทีนี้จะเห็นว่าปฏิกิริยาเนี้ยนะ B บวกรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่า A บวกใช่ไหมนั่นแสดงว่า B บวกเนี่ย ในศัพท์เรื่องนี้เราจะเรียก B บวกซึ่งทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวออกซิไดซ์นะซึ่งสารใดก็ตามที่มันเป็นตัวออกซิไดซ์หรือเป็นตัวที่รับอิเล็กตรอนได้ดีเนี่ยมันก็จะมีค่า E0 นะมีค่า E0 reduction เนี่ยมากกว่าดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปเปิดตารางแสดงค่า E0 ก็จะพบว่า E0 ของ B นะก็จะมากกว่า E0 ของ A นั่นเอง โอเคนะอันนี้ก็คือปฏิกิริยาที่มีการรับอิเล็กตรอนนะตรงนี้เราเรียกว่าปฏิกิริยา reduction นะข้อที่1เรียกว่าปฏิกิริยา reduction ทีนี้มาดูต่อนะ นอกจากนะ B บวกจะไปรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่า A แล้วเนี่ยแท่งโลหะ A เนี่ยมันเกิดการสึกกร่อนแสดงว่า A เนี่ยนะให้อิเล็กตรอนนะ A เนี่ยให้อิเล็กตรอนไปให้อิเล็กตรอนแก่ ให้อิเล็กตรอน แก่ B นะ A ก็จะให้อิเล็กตรอนแก่ B ให้ยังไงนี่ไง A ตัวนี้ใช่ไหมนะให้อิเล็กตรอนตัวนี้ออกมาก็แสดงว่า เมื่อมันให้อิเล็กตรอนไปเรื่อยๆเนี่ยนะแท่งโลหะ A ตัวนี้ก็จะเกิดการสึกกร่อนนะแท่งโลหะ A ตัวนี้ ก็จะเกิดการสึกกร่อนเพราะว่า A เนี่ยให้อิเล็กตรอนไปนะ A ให้อิเล็กตรอนไปนั่นเอง โอเคนะ ตรงนี้ก็แสดงว่าแท่งโลหะ A เกิดการกร่อนก็เลยเกิดปฏิกิริยาขึ้นเราเรียกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชันเรียกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชันดังนั้นเนี่ยปฏิกิริยาออกซิเดชันก็จะทำให้แท่งโลหะ A เกิดการกร่อนนะส่วนปฏิกิริยารีดักชันเนี่ยก็จะทำให้ มี สารสีอะไรก็ไม่รู้แล้วนะไปเกาะอยู่ที่แท่งโลหะ A อันนี้แสดงว่ามีการรับอิเล็กตรอนเกิดขึ้นทีนี้ถ้าเราเอาปฏิกิริยารีดักชันนะกับปฏิกิริยาออกซิเดชันเนี่ยเอามารวมกันมันก็จะกลายเป็นข้อที่3ซึ่งเราเรียกว่าปฏิกิริยารีดอกซ์นั่นเองนะหมายความว่าเราเอาสมการเนี่ยตรง1ตรงนี้เป็น1ตรงนี้เป็น2จับสมการ1กับสมการ2ตรงนี้มาบวกกันก็จะเกิดเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยโดยสรุปก็คือปฏิกิริยารีดอกซ์ก็เป็นปฏิกิริยาที่มีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนก็คือมีทั้งการให้อิเล็กตรอนแล้วก็มีการรับอิเล็กตรอนนะมีทั้งการให้อิเล็กตรอนและการรับอิเล็กตรอน การปฏิกิริยาที่มีการให้อิเล็กตรอนเนี่ยเราเรียกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชันปฏิกิริยาที่มีการรับอิเล็กตรอนเราเรียกว่าปฏิกิริยารีดักชันนั่นเอง นะ ดังนั้นสารที่ทำหน้าที่เนี่ยเป็นตัวรับอิเล็กตรอนเราเรียกว่าตัวออกซิไดซ์นะส่วนสารที่ทำหน้าที่ให้อิเล็กตรอนตัวนี้สาร A ตัวนี้เราจะเรียกว่าตัว reduce นะเรียกว่าตัว reduce นั้นจำนักเรียนก็อาจจะจำง่ายๆว่า reduce ให้นะ oxidize รับแบบนี้ก็ได้นะ reduce ให้ oxidize รับโอเคไหม คราวนี้ ถ้า ปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นได้อย่างที่ครูบอกไปแล้วว่าถ้าเราเอาแท่งโลหะ A ไปจุ่มในสารละลายนะสารละลายเนี้ยมันมีไอออนของโลหะ B อยู่ในที่นี้เป็น B บวกใช่ไหมมันจะเกิดขึ้นได้นั่นหมายความว่านะB บวกเนี่ยตัวเนี้ยจะต้องเป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดีกว่า ต้องเป็นตัว ออกซิไดซ์ ที่ดี กว่า A บวก นะพูดง่ายๆตัวออกซิไดซ์ก็คือตัวที่ทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอนนั่นเอง ตัวออกซิไดซ์ก็คือตัวที่ทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอนนั่นเองโอเคไหมสังเกตจากอะไรค่า E0 ของ ไอออนที่อยู่ในโลหะนะในสารละลายเนี่ยนะมันจะมีค่าสูงกว่าของแท่งโลหะนั่นเองนะดังนั้นเนี่ยค่า E0 ของ B นะ B บวกก็จะสูงกว่า A บวกนั่นเอง โอเคนะ คราวนี้ ถ้าเราดูต่อสมมุติว่าครูให้ แท่งโลหะนี้เป็นสังกะสีนะเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาแท่งสังกะสีตรงนี้ไปจุ่มในสารละลาย copper 2 sulfate ตรงนี้นะสารละลาย copper 2 sulfate เราก็จะพบว่าไอ้ copper 2 sulfate เนี่ยมันประกอบไปด้วยไอออนก็คือ Cu 2บวก แล้วก็ SO4 นะ2ลบแบบนี้ โอเคป่ะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเมื่อเราจุ่มนะจุ่มสังกะสีลงไปในสารละลาย copper 2 sulfate เราก็จะสังเกตว่า ชิ้นของสังกะสีตรงนี้เกิดการผุก่อนเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีนะมันก็จะมี การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็คือมี สารสีในที่นี้ให้เป็น <laughs> สารสีเหลืองละจริงๆถ้าเป็นสารสีน้ำตาลแดงตัวนี้นะมีสารสีน้ำตาลแดงตัวนี้มาเกาะนะมาเกาะอยู่ที่แท่งโลหะสังกะสีเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราเอาแท่งของสังกะสีมาเคาะนะ มาเคาะเราก็จะพบว่าไอสารสีน้ำตาลแดงตัวนี้มันก็จะร่วงออกมานะมันก็จะร่วงออกมาถ้าเราสังเกตนะจริงๆแล้วสารละลาย copper 2 sulfate นี่จะมีสีฟ้าๆนะจะมีสีฟ้าตรงนี้นะ จะมีสีฟ้าแต่ครูดันระบายเหลืองไปแล้วจริงๆมันต้องมีสีฟ้าเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราทิ้งไว้นะทิ้งไว้สักพักสารละลายตรงนี้ก็จะมีสีจางลงจนไม่มีสีสีของละลายเนี่ยสี สารละลายจะจางลง จนกระทั่งไม่มีสีเลย เราก็จะพบว่าปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในบีกเกอร์เนี้ยนะเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ นะเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ สาเหตุที่มันเกิดขึ้น ขึ้นได้เนี่ยก็เพราะว่านะCu 2บวกหรือ copper นะ copper 2 ตัวเนี้ยนะมันเป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดีกว่านะ Zn 2บวกนะตัวนี้ นะ Zn 2บวกนั่นหมายความว่า Cu 2บวกเนี่ยมันไปรับอิเล็กตรอน2ตัวเพราะตรงนี้2บวกก็2ลบใช่ไหมอิเล็กตรอน2ตัวก็เป็น2ลบแล้วก็กลายเป็นนะ copper ตรงนี้นะปฏิกิริยาตรงนี้เราเรียกว่าปฏิกิริยารีดักชัน นะเรียกว่าปฏิกิริยารีดักชันเพราะตรงนี้มันรับอิเล็กตรอนนะรับอิเล็กตรอน วิธีการสังเกตง่ายๆก็คือนะตัวนี้เดิมเลขออกซิเดชันนะบวก2ตัวนี้ธาตุอิสระตัวนี้เลขออกซิเดชันเป็น0นะเลขออกซิเดชันเป็น0เป็น0ดังนั้นเนี่ยจาก2กลายเป็น0แสดงว่าเลขออกซิเดชันเนี่ยตัวนี้มันนะลดลงนะก็เลยกลายเป็นปฏิกิริยารีดักชัน เสร็จแล้วตรงนี้นะ เราก็ จะพบว่า copper 2 ตัวนี้รับอิเล็กตรอนกลายเป็นทองแดงใช่ไหมเราก็เลยพบสารสี น้ำตาลแดงตรงนี้มาเกาะอยู่ที่แท่งของสังกะสีแบบนี้นะก็เกิดจากการที่ copper 2 ตรงนี้นะมันไปรับอิเล็กตรอนนั่นเองเราจะเรียก copper 2 ตรงนี้ว่าเป็นตัว ที่ทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนเราเรียกว่าตัวออกซิไดซ์นะเราเรียกว่าตัวออกซิไดซ์ เสร็จแล้วเนี่ย ต่อนะเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้ไอโลหะสังกะสีตรงนี้นะมันเกิดการสึกกร่อน ทำไมมันถึงเกิดการสึกกร่อนก็เนื่องจากว่า แท่งโลหะสังกะสีตรงนี้นะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการให้อิเล็กตรอนนะให้อิเล็กตรอนโลหะสังกะสีนะ กลายเป็นสังกะสี2บวกแล้วก็จะให้อิเล็กตรอนออกมานะให้อิเล็กตรอนออกมาเราก็จะเรียกปฏิกิริยาที่มีการให้อิเล็กตรอนแบบนี้นะเรียกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชัน นะเรียกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชัน ดังนั้นตัวนี้สังกะสีตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการให้อิเล็กตรอน นะเราจะเรียกสารที่ทำหน้าที่ในการให้อิเล็กตรอนตรงนี้ว่าเป็นตัว reduce นั่นเองนะว่าเป็นตัว reduce ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าในการทดลองนะในการทดลองนี้จะมีทั้งการให้อิเล็กตรอนและการรับอิเล็กตรอนนะการรับอิเล็กตรอนตรงนี้ก็ให้เป็นสมการที่1นะการให้อิเล็กตรอนตรงนี้ให้เป็นสมการที่2เสร็จแล้วเนี่ยถ้านักเรียนเอา2สมการตรงนี้นะมารวมกันนะเอา2สมการตรงนี้มารวมกัน นะอิเล็กตรอนที่มันอยู่2ฝั่งตรงนี้มันก็จะหักล้างกันหมดมันก็จะกลายเป็น Cu 2บวก บวกกับสังกะสีตรงนี้ นะแล้วก็กลายเป็น Cu เฉยๆนะบวกด้วยสังกะสี2บวกแบบนี้นะ2อิเล็กตรอนตัวนี้ก็จะตัดกันหมดนะซึ่งถ้าเราสังเกตนะในสมการที่1เนี่ยปฏิกิริยารีดักชันตรงนี้ใช่ไหมนะมีการรับอิเล็กตรอนตรงนี้เลขออกซิเดชันตรงนี้จาก2กลายเป็น0ก็คือลดลงแต่ในสมการที่2ตัวนี้นะเลขออกซิเดชันจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยตัวนี้คือ0แล้วกลายเป็นบวก2จะเห็นว่าตรงนี้เลขออกซิเดชันตัวนี้มันจะเพิ่มขึ้นมันจะเพิ่มขึ้นเลขออกซิเดชันจะเพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะจำง่ายๆว่านะรีรับอิเล็กตรอนเลขออกซิเดชันลดนะรี รับลดเห็นไหมรีรับลดออก ให้อิเล็กตรอนก็คืออิเล็กตรอนหลุดออกออกออกตัวนี้เพิ่มนะจำว่ารีรับลดแล้วก็ออกออกเพิ่มก็ได้นะ ทีนี้ถ้าใน ปฏิกิริยานี้มันเกิดขึ้นได้หมายความว่าไงหมายความว่า Cu 2บวกตัวนี้มันสามารถรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าสังกะสี2บวกนะเวลารับอิเล็กตรอนนี่เราต้องเอานะไอออนบวกมารับลบใช่ไหมมันถึงจะกลายเป็นกลางนะเพราะนั้นเนี่ยตัวนี้ถ้าเราเปรียบเทียบความสามารถในการรับอิเล็กตรอน Cu 2บวกนะ จะ รับอิเล็กตรอนได้ ดีกว่าสังกะสี2บวกนะเราต้องเอาไอออนบวกเนี่ยมารับอิเล็กตรอนดังนั้นเวลาเราเปรียบเทียบการรับอิเล็กตรอนนะเราก็จะต้องเปรียบเทียบในสภาวะที่เป็นไอออนบวกดังนั้นการรับอิเล็กตรอนเนี่ยเราเรียกว่าตัวออกซิไดซ์นะเรียกว่าตัวออกซิไดซ์ดังนั้น Cu 2บวกก็จึงเป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดีกว่าสังกะสี2บวกนั่นเอง นะอันนี้ก็คือการทดลองจุ่มสังกะสีลงในสารละลาย copper 2 sulfate แล้วเกิดปฏิกิริยานะเกิดได้เพราะอะไรเพราะมี นะโลหะเป็นตัวนะโลหะตรงนี้เป็นตัวให้อิเล็กตรอนแล้วก็มีไอออนบวกตรงนี้นะที่อยู่ในไอออนบวกของโลหะที่อยู่ในสารละลายตรงนี้ทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอน นะรับอิเล็กตรอนตรงนี้ก็จะเกิดปฏิกิริยารีดักชันนะเป็นตัวออกซิไดซ์ให้อิเล็กตรอนก็จะเป็นตัว reduce นะ โอเคนะ คราวนี้มาดูต่อ ถ้านักเรียนไป ศึกษามาแล้วนักเรียนก็จะพบว่านะจากการทดลองเมื่อสักครู่นี้เราก็จะพบว่าในปฏิกิริยารีดอกซ์เนี่ยมันประกอบไปด้วย2ปฏิกิริยาย่อยๆก็คือ1ปฏิกิริยาออกซิเดชันและ2ก็คือปฏิกิริยารีดักชันปฏิกิริยาออกซิเดชันสังเกตยังไงก็คือนะ สารที่เป็นโลหะตัวนี้นะหรือเป็นตัวอื่นก็ได้นะจะให้อิเล็กตรอนออกมาแบบนี้นะให้อิเล็กตรอนออกมาแบบนี้นะสารที่ทำหน้าที่ให้อิเล็กตรอนแบบนี้เราจะเรียกสารนั้นว่าเป็นตัว reduce นะเรียกว่าเป็นตัว reduce ให้อิเล็กตรอนสังเกตยังไงเลขออกซิเดชันเนี่ยจะเพิ่มนะนักเรียนดูทีละตัวตัวนี้คือ0นะธาตุอิสระคือ0ตัวนี้คือ ถ้าตัวนี้ประจุ2บวกแสดงว่าสังกะสีตรงนี้เลขออกซิเดชันเป็นบวก2ตัวนี้ก็จะมี oxidation number จะเพิ่มเห็นไหมหรืออย่างตัวนี้ Cl ลบเนี่ยเลขออกซิเดชันตรงนี้เป็นลบ1ตัวนี้ธาตุอิสระเป็น0เห็นไหมลบ1เป็น0ก็แสดงว่าเลขออกซิเดชันมันเพิ่มขึ้น หรืออย่างตัวนี้ เหล็ก2บวกแสดงว่าเลขออกซิเดชันบวก2กลายเป็นเหล็ก3บวกก็เลขออกซิเดชันบวก3ตัวนี้มันก็จะ เลขออกซิเดชันมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกแสดงว่าตรงเนี้ยนะเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันสังเกตคือมีการให้อิเล็กตรอนเห็นไหมให้อิเล็กตรอนแล้วเลข oxidation number ก็จะเพิ่ม เราจะเรียกสารที่ทำหน้าที่ในการให้อิเล็กตรอนตัวนี้ว่าเป็นตัว reduce นะคราวนี้นักเรียนไปดูในปฏิกิริยา reduction บ้าง ในปฏิกิริยา reduction เนี่ยก็จะมีการรับอิเล็กตรอนดังนั้นตรงนี้ นะ Cu 2บวกรับ2อิเล็กตรอนกลายเป็น Cu เฉยๆหรือตัวนี้รับอิเล็กตรอนปั๊บกลายเป็น นะตัวนี้ธรรมดาเป็นกลางแล้วกลายเป็นลบตัวนี้ก็เลยกลายเป็นไอออนลบนะตัวนี้3บวกลบไป1ก็เลยเหลือ2บวกแบบนี้นะตรงนี้จะเห็นว่า สารตั้งต้นตรงนี้มันรับอิเล็กตรอนนะรับอิเล็กตรอนแล้วเลขออกซิเดชันตรงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงดูซิตรงนี้บวก2กลายเป็น0ตรงนี้ก็จะลดเห็นไหมตัวนี้0กลายเป็นนะลบ1ตัวนี้ก็ลดอีกตัวนี้บวก3กลายเป็นบวก2ตัวนี้ก็จะลดอีกเห็นปะดังนั้นเนี่ยในปฏิกิริยารีดักชันเนี่ยเลขออกซิเดชันก็จะลดนะสารที่ทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอนตรงนี้เราเรียกว่าตัวออกซิไดซ์นะตัวออกซิไดซ์ก็คือตัวที่รับอิเล็กตรอนนั่นเองนะเนี่ยเราก็จำง่ายๆว่า re นะ re รับ เลขออกซิเดชันลด ออกออกก็คือให้ใช่ไหมออกเลขออกซิเดชันเพิ่มแบบนี้นะเสร็จแล้วเนี่ยตัวที่ทำหน้าที่ให้อิเล็กตรอนเราเรียกว่าตัว reduce ตัวที่ทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนเรียกว่าตัวออกซิไดซ์นะหนูก็ไปจำว่า reduce ให้ออกซิไดซ์รับนะ reduce ให้ออกซิไดซ์รับแบบนี้นะ